ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลการทำงานประจำปี 2567 ของนางสาวรินรดา ผูโต ชื่อ นางสาวรินรดา ผูโต ตำแหน่ง ผู้อำนวยการสถานศึกษา สถานศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ่อพลอย สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดกาญจนบุรี ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ่อพลอยมีการริเริ่มพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยมีแผนพัฒนาที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา โดยได้นำหลักสูตรนี้ไปใช้โดยปรับให้สอดคล้องกับสภาพปัญหา ความต้องการของผู้เรียน ชุมชนสังคม ภูมิปัญญาท้องถิ่น และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของสถานศึกษา ทั้งนี้ หลักสูตรการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ่อพลอย ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2567 ได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษาของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ่อพลอย มีการริเริ่มพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอน ครูมีการเตรียมการจัดการเรียนรู้ตามแผนพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีเครื่องมือในการวัดและประเมินผล นำผลไปปรับปรุง พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ่อพลอย มีการพัฒนาครูอย่างต่อเนื่อง จัดประชุมประจำทุกสัปดาห์ให้ครูแลกเปลี่ยนการจัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีคณะนิเทศระดับจังหวัดและระดับอำเภอ และมีการพัฒนาส่งเสริม สนับสนุนการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ตรงตามที่หลักสูตรกำหนดศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ่อพลอย มีการส่งเสริมครูให้มีการใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา โดยจัดอบรมพัฒนาครูและจัดประชุมให้ครูแลกเปลี่ยนสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษาให้กับครูในสถานศึกษา พร้อมทั้งรายงานผลการใช้สื่อเพื่อปรับปรุงและพัฒนาสื่อในภาคเรียนต่อไป ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ่อพลอย ได้จัดให้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ระหว่างผู้อำนวยการ และครูผู้สอนทุกสัปดาห์อย่างต่อเนื่อง และมีการนิเทศภายในของสถานศึกษา เพื่อเยี่ยมเยือนให้กำลังใจ กำกับ ติดตามประเมินผลการดำเนินงาน และมีการรายงานและสรุปผลการดำเนินงาน เพื่อจัดทำการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบทุกปี เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา จึงให้ครูศึกษาจัดทำวิจัยในชั้นเรียน จัดทำสรุปผลการดำเนินงานทุกกิจกรรมนำข้อมูลมาเพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อวางแผนพัฒนาการจัดการเรียนรู้ในภาคเรียนต่อไป ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ่อพลอย ได้นำหลักการว่าด้วยการบริหารกิจการบ้านเมืองและสังคมที่ดี หลักธรรมาภิบาลได้แก่ หลักนิติธรรม หลักคุณธรรม หลักความโปร่งใส หลักการมีส่วนร่วม หลักความรับผิดชอบ หลักความคุ้มค่า นำมาบูรณาการในการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการจัดประชุมทำกรอบการดำเนินงานตามกฎหมายระเบียบ ข้อบังคับ นโยบายจากส่วนกลาง และชี้แจงให้ครูผู้ปฏิบัติงานเข้าใจและมีเป้าหมายร่วมกัน มีการพัฒนางานด้านวิชาการ การบริหารงานบุคคล งบประมาณ การเงินและทรัพย์สิน และการบริหารทั่วไป ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ่อพลอย ดำเนินการตามแผนปฏิบัติการประจำปี พุทธศักราช 2567 ได้จัดกิจกรรมโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน พร้อมทั้งรายงานผลการนำดำเนินงาน เพื่อนำข้อมูลมาปรับปรุงและพัฒนา เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้สอดคล้องกับปัญหาหรือความต้องการจำเป็นที่จะต้องดูแลช่วยเหลือผู้เรียนอย่างสร้างสรรค์และหลากหลายกิจกรรม โดยมีการพัฒนาการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนให้มีโอกาสความเสมอภาคและลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาครูมีการคัดกรองผู้เรียนจากการสัมภาษณ์และโดยการเยี่ยมผู้เรียนทุกคนอย่างทั่วถึง เพื่อรู้จักผู้เรียนเป็นรายบุคคลผู้เรียนและผู้รับบริการทุกคนได้รับการศึกษาอย่างทั่วถึงและมีคุณภาพ เสมอภาค เท่าเทียมกัน ผู้เรียนได้รับการแนะแนวช่วยเหลือและพัฒนาตรงตามความต้องการ ครูใช้เทคโนโลยีและสื่อโซเชียลต่างๆ เช่น LINE Facebook เพื่อเป็นช่องทางในการติดต่อสื่อสารกับผู้เรียนโดยตรง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ่อพลอยมีการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยมีกลยุทธ์เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหารเชิงรุก ในการริเริ่มพัฒนาสถานศึกษาและคุณภาพผู้เรียนมีแผนปฏิบัติการสอดคล้องกับมาตรฐานภาระงานบริหาร โดยคำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่า และมีการนำไปปฏิบัติจริงบรรลุผลตามเป้าหมาย โดยครูและบุคลากร มีการใช้นวัตกรรมในการจัดการเรียนรู้ผ่านแอปพลิเคชันสำเร็จรูป อาทิ คอมพิวเตอร์ช่วยสอนโปรแกรม Zoom Meeting Google Classroom Canva เป็นต้น และการวัดประเมินผลรูปแบบออนไลน์ด้วยโปรแกรม Google Form Google Classroom เพื่อพัฒนารูปแบบการเรียนรู้ให้สามารถเข้าถึงผู้เรียน และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนให้สูงขึ้น ผู้เรียนได้มีโอกาสเรียนรู้ตามศักยภาพ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ่อพลอย จัดประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา ภาคีเครือข่าย ผู้เรียน ครู ผู้ปกครอง เพื่อริเริ่มพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะที่พึงประสงค์กำหนดทิศทางในการดำเนินงานร่วมกันกับภาคีเครือข่าย จัดตั้งทีมประสานงานความร่วมมือในระดับอำเภอและตำบล มีการจัดทำบันทึกข้อตกลงในด้านการศึกษาร่วมกับภาคีเครือข่าย ระหว่างหน่วยงานภาครัฐ เพื่อประสานความร่วมมือ ระดมทรัพยากรให้บริการชุมชน เชิดชูเกียรติผู้ร่วมวิชาชีพและงานจิตอาสาเพื่อสร้างและขยายเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา จัดเวทีเสวนาปฏิสัมพันธ์สร้างความรับรู้ แลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างครูและภาคีเครือข่าย ร่วมกันสร้างวัฒนธรรมการช่วยเหลือเกื้อกูลในสถานศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ่อพลอยมีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถ โดยการเข้าร่วมอบรมและพัฒนาตนเองและวิชาชีพเป็นประจำ ต่อเนื่องและเป็นผู้นำในการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู และนำความรู้ทักษะที่ได้รับจากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาบริหารจัดการสถานศึกษาที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียนครูและสถานศึกษา โดยนำความรู้ที่ได้จากการพัฒนาตนเอง มาเผยแพร่ลงมือทำและติดตามประเมินผลการรายงาน พร้อมทั้งปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง เพื่อพัฒนาผู้เรียนในทุกๆด้าน ส่งผลให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับผู้เรียนได้อย่างเป็นรูปธรรม ในปีงบประมาณ 2566 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ่อพลอย วิเคราะห์บริบท และผลการปฏิบัติราชการในสถานศึกษา พบว่าการวัดผลประเมินผลปลายภาคเรียนที่ 2/2565 และภาคเรียนที่ 1/2566 มีจำนวนผู้เรียนเข้าสอบปลายภาคเรียนต่ำกว่าร้อยละ 80 ซึ่งน้อยกว่าเกณฑ์ที่สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดกาญจนบุรีกำหนด ผู้บริหารทำการประชุมวางแผน วางนโยบาย สร้างความตระหนัก สร้างให้มีการรับรู้ ให้มีความเข้าใจในการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา พัฒนาครูส่งครูไปอบรมการจัดการเรียนรู้เชิงรุกกับหน่วยงานต่างๆ นำผลของการประเมินคณะครูมาแนะนำให้ครูได้ปรับปรุงพัฒนาการจัดการเรียนรู้ให้เกิดผลสัมฤทธิ์แก่นักเรียนต่อไปตามข้อตกลงที่คาดหวังให้เกิดกับผู้เรียน ครู และสถานศึกษา หรือตัวชี้วัดที่เป็นรูปธรรม จึงทำให้ผลการเข้าสอบของนักศึกษาของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ่อพลอย ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 มีการเข้าสอบปลายภาค ระดับอำเภออยู่ที่ร้อยละ 91.57 และมากกว่าร้อยละ 85 ทุกตำบล เมื่อเปรียบเทียบร้อยละการเข้าสอบ 2 เทอมย้อนหลัง จะพบว่า ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ่อพลอย มีการพัฒนาขึ้นอย่างต่อเนื่อง ขอขอบพระคุณ คณะกรรมการ การประเมินผลการปฏิบัติงาน ตามข้อตกลงในการพัฒนางาน ประจำปี 2567 สวัสดีค่ะ